สำหรับใครที่สนใจเกี่ยวกับการซื้อขาย ไอ ดี นะครับผมก็ขอแนะนำกลุ่มของแอดนนเลยนะครับเป็นกลุ่มซื้อขายแลกเปลี่ยน ไอ ดี โดยเฉพาะนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้าก็สามารถเข้าไปได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับซึ่งแน่นอนว่าระหว่างการซื้อขายแลกเปลี่ยน ไอ ดี เนี่ยก็จะมีโอกาสที่ท่านผู้ชมจะถูกโกงนะครับแนะนำให้ไปกลางกับแอดนนเจ้าของกลุ่มนะฮะเพื่อความปลอดภัยของคุณผู้ชมเองเนาะแล้วก็ตัวแอดนนเนี่ยเขามี ไอ ดี ดองเพชรนะครับขายให้ด้วยสำหรับใครที่สนใจแบบว่าอยากจะซื้อไปสุ่มเล่นหรืออยากจะเริ่มปั้น ไอ ดี ใหม่ๆนะครับก็ลองติดต่อสอบถามพี่เขาไปได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเช่นกันนะครับเดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมผมจะขึ้นไว้ที่หน้าจอตรงนี้เลยนะครับผม
I could do this all day, I could hear them all hate. Don't care what they all say, I'm gonna do it my way. Got 'em like, whoa, I got 'em like, whoa, got 'em like, whoa, I got 'em like, whoa, yeah.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็กลับมาอยู่กับเกม One Piece Bounty Rush นะครับก็หลังจากที่ผมหายไป หลายวันมากๆนะครับจำไม่ได้แล้วว่ากี่วันเพราะว่าไม่ได้นับนะครับ <laughs> นะก็ถ้าเกิดใครได้ติดตามในชุมชนก็น่าจะทราบดีนะครับว่าผมเนี่ยติดโควิดเออก็เลยแบบว่าต้องพักรักษาตัวนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจมากๆนะครับที่คอมเมนต์ในชุมชนผมเนาะเออผมก็อ่านทุกคอมเมนต์แหละนะครับ นอกเรื่อง <laughs> นะโอเคช่างมันแล้วกันนะเรื่องพวกนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงแล้วกันนะเออแต่ว่าตอนนี้ผมก็ก็หายแล้วแหละแต่ว่ายังไม่ได้หายดีมากนะเพราะว่าผมต้องแบบว่าต้องกักตัวก่อนนะให้มันครบสิบวันเนี่ยเออกว่าเชื้อมันจะตายก็อีกนานเนาะโอเคนอกนอกเรื่องแล้วโอเคก็กลับมาวันนี้นะครับเราจะมารีวิวตัวละครตัวนี้ก่อนเลยตัวนี้น่าสนใจมากนะครับผมได้ไปปั้นมาแล้วนะครับนั่นคือทางด้านของลูฟี่ Film Red นะครับแล้วก็อ่าไอ้บอสอีเวนต์อ่ะมันใกล้จะไปแล้วผมก็ตีครบแล้วแหละนะครับเพื่อนผมมาชวนตี เนี่ยผมก็ตีครบไปแล้วแต่ว่า <laughs> นะเออก็แบบทำออกช่องสักนิดนึงเพราะว่ามันเป็นอ่าตีบอสนี่มัน part สองใช่ไหม part แรกตอนแรกผมว่าจะทำแต่ว่าผมดันติดโควิดก่อนนะครับเออนะก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปตีบอสกันนะครับเดี๋ยวเรามาดู อ่า ความสามารถมันก่อนละกันมันก็ไม่ได้เยอะมากหรอกนะครับลูฟี่สามดาวตัวนี้เป็นตัวแจกฟรีที่ผมแนะนำให้คุณผู้ชมฟาร์มเก็บไว้นะเพราะว่ามันตีบอสค่อนข้างโหดเนาะแล้วก็ late event ช่วงนี้ก็ใช้งานกับตัวมันได้ดีด้วยนะครับเดี๋ยวค่อยแนะนำมันอีกทีนึงแล้วกันนะมาดูความสามารถของเขากันก่อนดีกว่านะครับสั้นๆง่ายๆสำหรับลูฟี่ตัวนี้ก็จะมีเพิ่ม damage นะครับเมื่อเราทำ damage ครบสิบฮิตในเวลาห้าวินาทีก็จะ boost attack ให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็จะมีการ damage ให้ด้วย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเรารับ damage มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่า max เอช พี นะครับโจมตีศัตรูแต่ละฮิตก็จะมีการ stack critical ทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้สูงสุด ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับคร่าวๆมันก็มีแค่นี้แหละครับเด่นๆนอกนั้นก็ความสามารถลูฟี่ทั่วไปนะครับ ในส่วนของ skill เนี่ย ก็เป็น skill ระยะกลางนะครับ ทั้งสอง skill เลยนะครับระยะกลางเนาะ skill แรกก็จะเป็น skill ต่อยรัวๆสิบหมัดนะครับระยะกลางนะ scale damage อยู่ที่สามสิบเก้าเนาะลบ defense ศัตรูได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบวินาทีนะครับ cooldown เร็วมาก ยี่สิบเอ็ดวินาทีเองนะฮะ ในส่วนของ skill สองอันนี้น่าสนใจอยู่นะครับก็คือเขาต่อยไม่สนลด damage ด้วยนะครับ skill นี้ต่อยสี่พิษเหมือนกันนะครับ scale damage ก็จะแรงกว่าตัวท่าแรกนิดนึงนะประมาณสี่สิบเอ็ดนะครับ cooldown นานหน่อยนะครับสามสิบสองวิมี knockback ให้ด้วยนะครับประมาณนี้คร่าวๆนะครับ ก็ <coughs> ในอีเวนต์น่ะคือเขาแจกแบบว่ายัน boost สามไปก็แนะนำให้ทุกคนเนี่ยฟาร์มแล้วก็ปั้นกันจน boost สามไปเลยหนึ่งเลยคือเขาเอาไปทำ sup ได้ครับ <laughs> นะ boost สามสีแดงโอ้โหผมบอกเลยว่าเป็น sup เป็นกำลัง sup สำคัญมากตรงนี้ก็ปั้นไว้เถอะไม่ไม่เสียดายแน่นอนนะครับก็คือเอาไปตีบอสได้ด้วยแล้วก็ทำ sup ได้ด้วยเนาะในส่วนของเหรียญถ้าเกิดใครจะเอามาใช้งานเนี่ยผมแนะนำเหรียญนี้นะครับเหรียญอีเวนต์จินเบล่าสุดใส่สามเหรียญไปเลยนะครับ option ก็ไปเน้นพวก เอช พี Defense ก็ได้นะ เอช พี สัก สองสามพันเนาะ Defense สักพันนึงแค่นี้ก็พอครับเราจะเน้นอึดนะครับเพราะว่าตัวนี้มันไม่มีรีเลือดนะครับเวลาไปตีบอสเราก็ต้องเพิ่มความอึดให้ตัวเองสำหรับใครที่มีเหรียญอีเวนต์เก่าก็ใส่แบบผมนะครับนี่เซตนี้เลยนะฮะหรือจะแก้ก็เป็นอ่าใครมีชิริวเยอะๆก็ใส่สักสองเหรียญอีกเหรียญนึงถ้าใครมีอ่าจาบานะครับก็ใส่ได้แต่ว่าผมผมมันติดอยู่กับโซโลผมเลยใส่ไม่ได้ผมเลยเลือกเป็นเหรียญแบบนี้มาก่อนนะครับมันเป็นเหรียญที่ว่างอยู่นะครับและคือผมใช้ตีบอสอยู่แล้วด้วยนะครับเซตเหรียญแบบนี้นะฮะก็จะมีรี cooldown ท่าหนึ่งหนักๆเลยนะครับผมลองมานะฮะไอ้แปดเปอร์เซ็นต์นี่มันพอดีนะครับถ้าติดคีเกือบทุกดอกเนี่ยที่ผมไปตีมาท่าหนึ่งก็คือรีเกือบเสร็จก็คือยืนรอแค่แบบเสี้ยววีก็คือต่อยได้ต่อเลยนะครับติดคีก็รีเลือดให้ด้วย สองเปอร์เซ็นต์ ต่อฮิตนะครับก็คือเป็นเหรียญที่ดีมากๆอันนี้ก็ลองประยุกต์ใช้กันเอานะครับแต่ว่าสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยผมเชียร์เหรียญสามจินเบไปเลยนะเซตเนี้ยที่อยู่ในอีเวนต์เนี่ยก็ไปนั่งฟาร์มกันเอานะครับ คร่าวๆสำหรับฟี่ใหม่ก็ประมาณนี้นะครับเฮ้ยเรียกฟี่ใหม่ถูกไหมเนี่ยต้องเรียกฟี่ Film Red สิใช่ไหมเออนะครับ ส่วนอุตะก็เดี๋ยวผมรอ ไอ ดี จากเพื่อนผมก่อนละกันนะแล้วก็เดี๋ยวผมสุ่มให้ดูแล้วก็เดี๋ยวค่อยมารีวิวอีกทีหนึ่งแล้วกันใน ไอ ดี ดองเพชรนะครับอันนี้ก็เล่น ไอ ดี หลักไปก่อนแล้วกันนะโอเคไปไม่เสียเวลาเลยเราไปตีบอสกันเลยดีกว่าคุณผู้ชมครับ โอเคครับผมมาอยู่กับ map อ้าวอ่านไม่ทัน <laughs> เหลือบตาไปอ่านไม่ทันโอเคช่างมันแล้วกันฮะเราเจอกับเตโซโลนะครับ อาจจะเวลไม่ค่อยเยอะนะครับไม่รู้เหมือนกันเพราะอะไรผมอยากเจอเวลสูงมากเลยเพื่อนของผมมันบอกว่า เวลประมาณยี่สิบเก้า สามสิบป่ะเออประมาณนั้นแหละมันจะให้มันจะแบบเป็นมันจะมี mini boss เพิ่มมาอีกสองตัวใช่ไหมสมมติเราตีเตโซโลอย่างเงี้ย mini boss ที่ออกมามันจะเป็นแบบบอส movie เรื่องอื่นอ่าภาคภาคอื่นไม่ใช่เรื่องอื่นภาคอื่นอะอย่างอ่าชิกิอาจจะโผล่มาหรือจะเป็นเซตโตอะไรอย่างเงี้ยนะครับเออถ้าเกิดมันเวลประมาณยี่สิบเก้า สามสิบมันจะโผล่มาทั้งสองตัวคือมันจะครบสามบอสเลยไปมันจะเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากๆนะครับแต่ว่าผมน่าจะไม่มีโอกาสได้เจอเนาะ คิดถึงคุณผู้ชมสุดๆเลยว่าเฮ้ยโอเคเราก็ต่อยเลยครับตัวนี้ไม่ต้องไปเลยครับ หา position ดีๆยืนต่อยไปเลยแค่นั้นแหละเห็นไหมก็คือแบบคีเกือบทุกดอกไม่ต้องทุกดอกก็ได้ไหมก็เกือบได้นะครับสำหรับ แปดเปอร์เซ็นต์ เหรียญของผม ถ้าเป็นเหรียญสามจินเบก็คือได้ใช้ต่อยต่อแน่นอนนะครับก็ต่อยเลย <laughs> ดูดิไม่รู้เกมคิดอะไรอยู่ทำตัวแบบนี้ออกมาดูดิ น่าเกลียดมาก <laughs> น่าเกลียดแบบน่าเกลียดมากอะ อ่ะสำหรับใครที่ใส่เหรียญสามจินเบของอีเวนต์ล่าสุดเป็นแบบผู้เล่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยเนาะอ้าวที่กูต่อยไม่โดนแล้วเนี่ยชิบหายละ ก็คือสำหรับใครที่ใส่เหรียญพวกนั้นนะครับก็อาจจะต้องไปบิวอย่างที่บอกอะไรไปบิวถึกนะครับเพราะว่าเราไม่มีรีเลือดเราไม่มี sustain เนาะ ก็ต้องบิวถึกไว้ก่อนนะครับเรื่อง damage เราก็จะไปเน้นพวก sup พวกอะไรพวกนี้เอานะครับเออ ประมาณนั้นสักร้อยหนึ่งผมว่าก็น่าจะตีเข้าแล้วดูของผมเลยร้อยยี่สิบนี่ก็ต่อยมาเป็นหมื่นแล้วเนี่ยเอาอะไรอีกอะ อ่ะปล่อยเข้าไป อือ โอ้เชี่ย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  อุ้ยถอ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 ยก่อนมันมันมันก็ต้องโดนอยู่ดีปะ อ้าวไม่โดนฮะ what ช่างมันแล้วกัน <laughs> ช่างมันแล้วกันเสียงเกมผมมันเบาๆปะวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยเพิ่มแล้วกัน อืมขอโนก่อนขอโนก่อนขอโนก่อน เอ้ยโอ้โหลูกรักผมเคอันนี้จะไปโผล่ในฟิล์มโกปะซาโบตัวนี้เออ แต่มันควรจะมีร่างแยกออกมานะเดี๋ยวนะเอาไอไอเตโซโลผมอยู่ไหนเนี่ยอ๋อนี่นี่นี่ เอาตายแล้วดูดิ เดี๋ยวดูนะท่านผู้ชมเดี๋ยวสังเกตเลือดชิกิดีๆนะเดี๋ยวนะเนี่ยพอกอแตกปุ๊บ อ้าวกูต่อยไปไหนเนี่ย เอาไม่ถึงเหรอเอาวะเฮ้ย <laughs> อันนี้ผมต่อยไม่โดน <laughs> โอเคครับผมด่านอะไรอะด่านลุกกี้อะล็อกกี้อะอ่านต้องอ่านว่าไงล็อกกี้ป่ะอ่ารอบนี้เราเจอบอส rank ยี่สิบสี่นะครับ เมื่อกี้แม่งต่อยไม่โดนแม่งกูเขินเลยเสียงเกมน่าจะกลับมาปกติแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อกี้หูฟังผมเป็นอะไรไม่รู้นะมันชอบแบบว่า พอมันขยับนิดนึงปุ๊บอะไอเสียงที่ผมปรับค้างไว้มันจะลดลงไปหมดเลยไป อ่ะ เห็นปะมีแต่คนเล่นตอนนี้มีแต่คนเล่นลูฟี่ตัวนี้นะครับแล้วก็แนะนำให้เล่นด้วยครับในในการเอาไปตีบอสนะเออ ถ้าเกิดเป็น rank ปกติก็แนะนำให้จับยัดซับไปเลยครับตอนนี้ผมจับยัดซับสีแดงไปแล้ว ก็เพิ่มตัวที่ผมใช้งานแบบเยอะมากเลยอะ คือดีอะตัวพวกนี้เออเวลามาแจกทีนึงก็พยายามฟาร์มตัวที่มันแจกถ้ามันเป็นลูฟี่พยายามพยายามแบบฟาร์มไว้เนาะแนะนำให้ฟาร์มไว้ ตัวมันเป็นตัวที่ต่อให้มันเล่นไม่ได้มันก็เอามาทำ sup ได้นะสำคัญมาก นี่ผมยังไม่ stack critical มันคีทุกดอกเลยเนี่ย นี่มันคีแค่ทุกดอกอะแปดเปอร์เซ็นต์นะ <laughs> รีรัวๆแล้วต่อยโกงมาก นั่นแหละครับใครอยู่ในช่วงอีเวนต์ช่วงนี้ก็พยายามฟาร์มเหรียญสามจินเบเก็บเอาไว้นะครับไว้ใส่ฟี่ตัวนี้ไว้ตีบอสในอนาคตเนาะ พอมัน อ่าเรียกว่าไงพอมันไม่ได้เอาไปใช้งานใน rank ก็ใส่สามครับเออทำ boost สามไปเถอะคุ้มตัวนี้ทำไงก็คุ้ม ผมว่าลังทำอยู่แต่ว่าของไม่พอ <laughs> ขี้เกียจเล่นด้วยแม่งต้องนอนพักนะครับ โควิดอะโควิด อือต่อยแม่งดูดีหมัดโคตรแรงเลยโอ้ย อ่าได้ดีน้องน้อง น้องอย่าไฟกับพี่อะน้องนี่ดูดูดูพี่โลหมัดซะก่อน โอ้ย โอเคมารัวๆเลย เฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งพี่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  โอ้โห โอเค แม่งปุ่มปุ่มดอทไม่มี <laughs> มันติด cooldown อยู่อะเอ้ยผมใส่ชิกิก่อนดีกว่ามันไส้ อ้าวตาย what อะไรอยากตายก็ได้อะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรีบเบอร์ อะไรวะ ดู <laughs> หน้าลูฟี่ดิ <laughs> งง โอเค มารอบสุดท้ายครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมไปจัดเหรียญให้ผู้ชมดูอีกรอบนึงแล้วกันนะช่วงท้ายคลิป มีมีคนเล่นอูตาด้วยผมยังไม่เคยเล่นอูตาเลยนะเนี่ย เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน ยี่สิบอยากเจอเวลสูงๆกว่านี้ผมกด rank มาไม่ใช่กด rank นี่กดตีบอสมาแม่งยังไม่เจอเลย ยังไม่เจอมากมากกว่าเวลยี่สี่เมื่อกี้ไอเวลยี่สี่ที่เราตีกันนะนั่นคือมากสุดที่ผมกดมาเจอนะ ช่างมันแล้วกัน เห็นไหมมันเป็นตัวที่เล่นง่ายนะฟี่เนี่ยก็คือแบบต่อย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 ก็แค่นั้นนะ แค่นี้ อ่ะจะเดี๋ยว มันไม่มีอะไรอ่ะก็คือดูดิมันก็รี skill แล้วก็ต่อยทำ combo ไปเรื่อยเป็นตัวที่แบบเล่นง่ายๆสบายๆมี buff โจมตีให้นู่นนี่นั่นพร้อม เอาอะไรอีกนี่ยิ่งในทีมมีคนเล่นโดฟามิงโก้เป็นอะไรที่ดีมากๆครับ แล้วก็ยืนต่อยหลังโล่ไปเนี่ยดูต่อยดูต่อย พูดอ่ะ พัน combo แม่งไม่ใช่เรื่องยากเลยถ้ามีตัวนี้ แต่เสียดายมันมามันมาช่วงหลังอ่ะ อยากให้มันเข้าช่วงแรกๆก่อนที่มันจะมีอีเวนต์ตีบอสมากกว่าอ้าวฮะอ้าว ฮะ อ่ะชิกิแม่งมาแล้วผมต่อยไม่โดนเหรอเก๊ขอโทษ แม่งกระเด็นไปนู่นแล้ว ตามตามเดี๋ยว combo หลุดตามเรียบร้อยแม่งหลุดเลย combo กู ไม่แต่ว่ามันทำใหม่ได้ดูดิไหมคือมันต่อย ร้อย combo อะ ต่อยอีก อืดต่อยอีกอืดดูดิหมัดละหมื่น โอเคผมล้มไปก่อนนะไม่เป็นไรเราก็ต่อยต่อ โอ้ยเรียบร้อยกูตายไอสัตว์เอ้ย อะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ยตายเรื่อยๆเลย <laughs> เปียบูทมาแล้วโดน อ้าว กำลังจะโชว์เลย ขอโชว์ก่อน โดนนั่นน่ะโดนนั่นไงกูว่าแล้วโดน เนี่ยซ้ำ รัวหมัดปับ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  ปืบอันนั้นก็ปล่อยไปเตะโซโล่เพื่อนก็กระทืบนั่นแหละหกร้อย combo แล้วอะ เอา เอาอยู่นี่นี่นี่ อะไรมันไปนู่นอ่ะเรียบร้อย combo กู เอ้ยตายเถอะชิกิ ปล่อยเข้าไป แต่ดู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 เลือดมันดิเลือดมันดิ โอ้เลือดไหล เลือดไหลเป็นโลหิตนี่เลือดไหลเป็นโลหิตเรียบร้อย ประมาณนี้ครับ gameplay ของตัวมันก็ไม่ได้มีอะไรเอามาตีบอสก็กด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  skill ตายก็รอเปลี่ยนตัวแล้วก็กดกด skill มันก็ตายอยู่ดีนะอ้าวผมไม่ได้ เอ็ม วี พี อ่ะจบละ เกช่างมัน <coughs> ก็นั่นคือเซตเหรียญที่ผมใช้นะครับเนี่ยได้แต้มโคตรเยอะนี่ผมทำ sup แบบกากๆมาตีเลยแม่งก็ตีตาย <laughs> นะครับประมาณนี้สำหรับอ่าฟรีฟิล์มเลสนะฮะก็นั่นคือเซตเหรียญที่ผมใช้นะครับก็กลางๆนะมีรีเลือดให้มีรีท่าหนึ่งที่มันพอดีเป๊ะๆอย่างนี้ก็มีลด damage ให้ด้วยใช่ปะเออก็ใครมีก็ลองจัดได้นะครับหรือจะเป็นอย่างอื่นก็ได้เป็นชิริวสองเหรียญเป็นจาบาหนึ่งเหรียญอันนั้นก็จะได้ status ที่โหดกว่าแล้วก็รีเลือดที่ดีกว่าเปอร์เซ็นต์เดียวมันก็ไม่ได้ต่างกันหรอกจริงๆแต่สำหรับคนที่เป็นผู้เล่นใหม่ผมเชียร์เป็นเนี่ยเหรียญจินเบเหรียญเนี้ยใส่ไปเลยสามเหรียญครับ option ก็เป็นแบบ เอช พี Defense ลอง balance ดูเอาแล้วครับก็แล้วแต่คุณผู้ชมว่าจะสุ่ม ได้ option แบบไหนเนาะก็ลองเอาไปทำกันดูนะครับก็แนะนำให้ฟาร์มไว้นะเออช่วงนี้จะได้มีตัวตีบอสกันนะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะฮะโอเคบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ
<laughs>